หลายๆคนอยากเห็นห้องครัวครับป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับห้องครัวนี่เปลี่ยนเสมือนแบบว่าอะไรนะเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเลยนะโอเคนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวแบ่งปันเรื่องนี้ก่อนสังเกตไหมเมื่อกี้ที่เดินมานะห้องครัวผมอยู่ทางซ้ายมือของตัวบ้านนะครับพอซ้ายมือปุ๊บเนี่ยมันติดโรงรถมันก็สามารถเข้าออกได้อีกทางหนึ่งครับ โรงรถด้วยก็เป็นซักล้างด้วยในตัวเดียวกันเนี่ยครับ นี่ วงกบนะครับเป็น UPVC นะครับสีขาวนี่เขาทำสีมาแล้วอันนี้ของห้องนอนก็เช่นเดียวกัน เนี่ยครับ ในบานประตูครับก็เป็นบาน UPVC ครับจะไม่มีส่วนผสมของไม้เลยนะฉะนั้นมันจะไม่มีพอไม่มีไม้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่บวมไม่ยืดไม่หดนะครับแล้วก็ทำสีไปในตัวเลยเนี่ยครับ ไปดูในห้องครัวกันอย่างแรกเลยนะครับนี่ พื้นบ้านเป็นวัสดุ SPC นะครับนี่ห้องครัวผมให้ต่ำลงไปประมาณ5เซนโดยประมาณเนี่ยครับ ใช้ในเรื่องของความเหมาะสมเนาะความเหมาะสมแล้วกันบางคนก็ใช้ความฮวงจุ้ยพื้นห้องครัวมันต้องต่ำกว่าอยู่แล้วครับ เขาบอกว่าเหมือนเป็นแหล่งเก็บพลังงานดีๆอะไรสักอย่างเนี่ยคือผมไม่รู้ละเอียดนะแต่เขาว่ากันอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้มองถึงตรงนั้นครับผมมองเรื่องของความเหมาะสมนะครับห้องครัวเนี่ยผมทำเป็นครัวแบบนี้แล้วก็เหมือนเป็นครัวไทยได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเขาว่ากลิ่นจะเข้าไปในบ้านนะครับ เพราะว่ามีประตูปิดนี่เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ประตูปิดแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวกันแมลงมาปิดกันกลิ่นเข้าก็ได้แล้วครับแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นมันก็อาจจะมาบ้างแต่น้อยมากๆบอกได้เลยนะครับ หลายๆท่านก็นิยมทำห้องครัวออกไปหลังบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ผมทำในส่วนเดียวกับตัวบ้านเลย นี่เดี๋ยวมุมนี้ไว้ตู้เย็นนะครับพอไว้ตู้เย็นปุ๊บเนี่ยนี่ผมมีปลั๊กสำรองไว้แล้วตู้เย็นเป็น2ตู้ครับปลั๊กก็เลยเป็น2อัน จำได้ไหมครับเรื่องปลั๊กที่ผมเคยบอกไว้ว่าเวลาเสียบนะครับจะต้องคว่ำลงพอคว่ำลงปุ๊บเนี่ยมันสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้2อันเลย ปกติมันจะขวางไปอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหม พอขวางไปอีกแบบหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ได้อันเดียวอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นปลั๊ก3ขาแล้วนะครับ อ่ะนี่มีแอร์นิดนึง คนทำครัวบางทีร้อนฮะผมเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็ไอ้อะไรนะคอยร้อนเนี่ยไปอยู่หลังบ้านฉะนั้นผมจะไม่เดินคอยร้อนเนี่ยไปข้างบ้านเด็ดขาดก็คือซักล้างนะครับ ก็เลยติดตัวการล้างน้ำเนี่ยก็ยอมเปลืองนิดนึงนะครับ แอร์ในห้องครัว 9,000 BTU ก็เพียงพอครับเพราะห้องไม่ใหญ่มากนี่เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องกลิ่นไปนะครับกลิ่นมันจะไม่เข้ามาในบ้านหรอกเพราะว่ามันมีพัดลมดูดอากาศ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ดูความแรงของมันนะ เนี่ยมีเบอร์4เลย นี่มียันเบอร์4เลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะดูดออกไปเลยครับ ฉะนั้นพอมันดูดออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็กลิ่นก็ไปเรื่องของมันอะนะ <laughs> สบายใจได้ตรงนี้ นี่ เวลาเลือกซื้อเตาแก๊สนะครับเลือกใช้หัวทองเหลืองนะครับนี่ทองเหลืองจะทนกว่านะครับอายุการใช้งานเรียกว่า จริงๆมันใช้ได้ทั้งหมดแหละครับเป็นอลูมิเนียมก็ได้หรือโลหะอะไรผมเรียกไม่ถูกเนาะแต่ผมยอมเพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งแล้วใช้ทองเหลืองครับมันที่เดียวได้จบแล้วตรงรูเนี่ยครับรูตรงที่ไฟออกมาก็เลือกที่รูใหญ่นิดหนึ่งเนี่ยครับ มันจะได้ไม่ค่อยตันนะครับ นี่ บานนี้เป็นบานเก็บถังแก๊สครับจะติดเลยจะติดพื้นจะเปิดให้ดูนะ นี่ครับ ถังแก๊สจะอยู่ข้างใน นี่ข้างในผมก็ปูกระเบื้องด้วยไงครับ กระเบื้องอะไรก็ได้ครับเหลือๆนะครับนี่ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ตรงซิงค์ล้างจาน เขาบอกว่าซิงค์ล้างจานเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ควรอยู่แนวเดียวกับไฟ เขาว่ากันอย่างนั้นแต่ทีนี้ผมก็ไม่เอาอยู่แนวเดียวกันอยู่แล้วครับเพราะเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับเนี่ยผมให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ผมเป็นหน้าต่างไปแล้ว นี่ครัวที่ดีก็ต้องมีการระบายอากาศที่ดีด้วยนะครับ นี่ครับปุ๊บ เครื่องปรุงอยู่มุมนี้เนาะและเครื่องปรุงบางส่วนก็อยู่ในตู้นี้เนี่ยครับ นี่ เปิดยากหน่อยเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวกลิ่นไหม้ยังออกเลยเพิ่งติดเสร็จเมื่อ2 วันนี้เองนี่มันเป็นบาร์ soft soft นะ soft นะถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวไม่ soft จะยุ่งเลยนี่ไง ปึ๊บ ใช้ของยี่ห้อ Yes Modeling นี่ครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้ครับแล้วแต่ที่ผมเลือกใช้เป็นสีเนี่ยเพราะมันเป็นชุดเดียวกับหน้าบานซิงค์ไงครับ นี่ไง ซิงค์ล้างจานผมชอบที่จะเลือกซิงค์อันใหญ่ครับซิงค์ล้างจานอันใหญ่เพราะว่ามัน ได้เนี่ยเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะ เนี่ยมันใหญ่จริงๆครับดูดิ นี่ยาวเท่าไหร่70 เซนมั้ง70 หรือ 80ก็ไม่รู้แหละ คือจริงๆเอา2หลุมก็ได้นะ2หลุมเนี่ยมันเล็กแต่ถ้าเลือกได้นะครับก็เอาแบบนี้ดีกว่าแต่รุ่นนี้วัสดุเขาเรียกว่าเป็นแกรนิตอะไรก็ไม่รู้นะ มันจะแข็งแรงกว่าพวกสแตนเลสเยอะเลยครับ แต่สแตนเลสดีๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับลองดู แล้วเขาก็แถมนี่มาให้ ที่วางจานนะครับ ผมเลือกที่จะปูกระเบื้องสูงไปแค่นี้เพียงพอครับ60 เซนเพราะว่าเหตุผลนี่ไงครับเหตุผลที่ผมจะต้องติดตู้แบบนี้ไง เห็นไหมครับ สังเกตว่าบางหลังก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้ลูกค้าเนี่ยผมจะปูกระเบื้องสูงสุดเลย คือผมจะถามลูกค้าก่อนอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเอากระเบื้องสูงสุดเลยก็ได้นะมันก็เปลืองเข้าไปอีกแหละแต่มันก็ต้องสวยไปอีกแหละ นะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ นี่ เมื่อวานให้ลูกน้องติดฟิล์มไป ติดฟิล์มเนี่ยมันก็เหมือนเป็นส่วนตัวนะเนอะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องเจาะช่องนิดนึงให้แสงเข้าบ้างนะครับแต่นี่แสงเข้าก็โอเคนะ ดูเหล็กดัดผมกัน นี่ เหล็กไม่ได้ดัดนะเหล็กฉลุมาแล้ว <laughs> บางคนบอกเหล็กดัดเหรอเนี่ยไม่ใช่เหล็กฉลุ เรียกว่าเหล็กดัดแล้วกันเหล็กกันขโมยแล้วกัน นะ บางคนบอกกันขโมยได้เหรอก็ให้มันช้าลงแล้วกัน ก็แล้วแต่นะฮะถ้าใครกลัวขโมยก็อาจจะเลี้ยงกุมารหรือเลี้ยงควายธนูไว้ก็ได้ครับ <laughs> นี่มีม่านด้วยมีม่านด้วย นี่ไปไปมายังไม่เข้าใจเลยว่าจะติดม่านไปเพื่ออะไร <laughs> เพราะว่ามีฟิล์มนี่แล้วเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับว่าจะติดม่านก็ได้นะครับหรือจะติดฟิล์มก็ได้นะครับ ฟิล์มก็มีหลายแบบก็ไปเลือกเอานะครับ นี่ มาทางด้านนี้ทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็ใครเห็นก็รู้ว่าเป็นช่องใส่ไมโครเวฟใช่ไหมครับ นี่ นี่เป็นช่อง อะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันลงตัวกันอะเนี่ยอันนี้ก็เป็นบานคู่ เป็นบานคู่เหมือนอันนู้นเหมือนอันนู้นนี่เหมือนอันนี้ เนี่ยครับก็เก็บของได้นะครับทีนี้นะครับเวลาการ ที่จะติดพวกตู้แขวนของเนี่ย อันนี้บังเอิญว่าผมทำระดับเดียวกัน <laughs> บังเอิญจริงๆเพราะว่าเซตอันนี้ก่อนแล้วพออันนั้นเป็นแผนสำรอง เฮ้ยระดับใต้ตรงนี้พ้นกระเบื้องบอกว่าพอให้ลูกน้องถ่ายกระเบื้องไอ้ถ่ายระดับไปเอาพ้นโอ้โหโล่งอกเลยเนี่ยครับเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คือเวลาจะติดตรงนี้ต้องนึกถึงสรีระของผู้ใช้งานด้วยนะครับแล้วพออันนั้นเป็นแผนสำรอง เฮ้ยระดับใต้ตรงนี้พ้นกระเบื้องบอกว่าพอให้ลูกน้องถ่ายกระเบื้องไอ้ถ่ายระดับไปเอาพ้นโอ้โหโล่งอกเลยเนี่ยครับเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คือเวลาจะติดตรงนี้ต้องนึกถึงสรีระของผู้ใช้งานด้วยนะครับอย่างผมเนี่ยสูง184เนี่ยผมหยิบสบายๆเนี่ยหยิบสบายๆเลยเนี่ยบางคนเตี้ยกว่านี้ก็อาจจะเอื้อมนิดหนึ่งแล้วกัน ก็อยู่ที่การเลือกวางของครับของที่ไม่ค่อยใช้บ่อยๆก็ไว้บนๆก็ได้อะไรก็ได้นะครับ นี่ แล้วบังเอิญว่าแม่บ้านอยากได้นี่ครับ เป็น นี่เดี๋ยวดูดีกว่า นี่ วางของได้อีก ปึ๊บเข้าไปสิเข้าไปสิเข้าไปสิ อ๋อมันจะ soft ตอนใกล้ๆ <laughs> เนี่ยครับเป็นลิ้นชักอีก นี่ครับเริ่ม soft แล้วเริ่ม soft นี่ ปึ๊บนี่เข้าไปนิ่มมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นช่องเดียวอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า ลองดูนะครับว่า อันนี้1ช่อง อันนี้2ช่องอันนี้3ช่องอันนี้4ช่องผมให้ระยะเท่ากันเลยครับ นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันในช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3เท่ากัน อย่างที่เคยบอกไปว่าเวลาเราจะแบ่งระยะหรือตำแหน่งเนี่ยเราต้องวางแผนให้ดีนะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญเลยนะว่าครัวเราเนี่ยอะไรจะอยู่ตรงไหนเนี่ยผมออกแบบแต่แรกแล้วว่าเรื่องน้ำผมให้อยู่ตรงนี้เรื่องไฟผมให้อยู่ตรงนี้แล้วเราค่อยมาดูพวกบานตู้ซิงค์ให้เหมาะสมครับตรงนี้ก็วางของในทั่วไปแล้ว ตอนแรกก็จะหาโต๊ะเล็กๆครับมาเพื่อแบบว่าเป็นโต๊ะกลางทำวางของและเตรียมอาหารจริงๆแล้วมันก็เตรียมอาหารตรงนี้ได้นะ แต่ที่พอไปเจออันนี้แบบเห็นแล้วโดนเลยเพราะว่าเนี่ย ผมเชื่อนะว่าในครัวทุกคนเนี่ยของเยอะ บ้านเดิมผมครัวก็ของเยอะเนี่ยครับ เนี่ยมีทั้ง2ชั้นตรงนี้อีก เนี่ย ผมเห็นแล้วผมโดนเลยนะอันเนี้ยดูด้านข้างอีก เนี่ยดีไซน์มันได้มากๆเลยนะครับ ลองดูพี่ๆเวลาเลือกใช้วัสดุ หรือเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวเนี่ยเอาให้เหมาะสมนะอันเนี้ยคือผมไปเดินเจอที่หลัง ถ้าเดินเจอแต่แรกนะผมจะไม่เอานี่เลย ผมจะไม่เอาอันนี้ อันนี้ก็ 3,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วเฉพาะอันเนี้ย อันนี้คือพูดไม่ได้มาอวดว่าอะไรเท่าไหร่นะครับแต่พูดเห็นว่าบางทีมันไม่จำเป็น บางทีมันไม่จำเป็นเราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับเนี่ย คือมันสามารถวางตรงนี้ได้ครับ <laughs> วางตรงนี้ได้ไง แต่ก็อีกแหละแล้วแต่คนชอบนี่ผมก็เผื่อไว้4อันเลยเผื่อการน้ำร้อนมั่งเผื่อนู่นนี่นั่นมั่งแล้วก็ไมโครเวฟนี่ไมโครเวฟประสายปุ๊บมาโผล่ตรงนี้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยลองดูครับเรื่องการออกแบบห้องครัวนะครับว่าเราจะทำยังไงขึ้นอยู่กับความต้องการของเราอะครับอยากได้ครัวไหนเราก็แค่บอกช่างเขาให้ทำนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูห้องครัวตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูว่าพอปิดแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวถอยให้ดูนะครับ อ้าวก็ไม่เป็นยังไงเนี่ยก็ปกติ <laughs> นี่อ่ะให้ดูช้าๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เนี่ยครับ ผมว่าลงตัวนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับห้องครัวนี้เป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของ คนอยู่อาศัยเลยนะ มีกินมีใช้ห้องครัวดีทุกอย่างก็ดีด้วยครับ นี่อ่ะประตูเนี่ยครับประตูก็วัสดุ UPVC เช่นกันนะครับก็ออกไปหลังบ้านได้นะครับตรงนี้ นี่ เป็น UPVC สำหรับภายนอกนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูสักล้างไปยังไงปึ๊บ นี่บันได นี่รองเท้าผมเอง บันไดใหญ่นิดหนึ่งครับอันนี้เดี๋ยวผมติดตัวกันลื่นพอดีกระเบื้องมันเหลือผมก็เอาสีขาวมานี่ก็ดีครับสีขาวกับดำเดี๋ยวตัดสีกันเลยแล้วได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่พื้นขัดมันเลยเดี๋ยวเคลือบอีกครับเคลือบเงาและกันลื่นด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ พอได้ไหมครับครัวนี้เนื้อผมว่าดูดีเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นในหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่งไอเดียนะครับใครสงสัยเรื่องการออกแบบหรือการใช้วัสดุสามารถสอบถามได้ตลอดนะครับ เอาละครับวันนี้สวัสดีครับ